ขอร้องกันแล้ว พูดดีกับเจ้ากันแล้ว ยืนยันไม่ยอมคืนให้ ฟังให้ดีนะถ้าหากวันนี้ เจ้าพาลูกทิพย์ไปจากข้าแล้วก็เจ้ากับข้าต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
ตายก็ตายจัว
อัศวินา เจ้าพี่ ปล่อยเราสองคนไปเถอะไหมคะ
ลูกทิพย์กลับไปกับพี่
ฉันไม่กลับ
อย่ามา สยบรบพุ่งไปเลย
สวิน
ดาวรุ่งสุริยา เราคืออัศวินนา ขอพูดจา ไกลเกลี่ย
รุ่งทิพย์ เขาคือคู่มัน แต่เจ้า เข้าขัน บังคับ ถ้าหาก รุ่งทิพย์ย่อยยับ เรานี้จะปรับ สารเตียนี่เจ้า มาทำมุกมิบ เอารุ่งทิพย์ เป็นเมีย
เจ้าพี่ ปล่อยเราสองคนไปเถอะไหมคะ
ลูกทิพย์ กลับไปกับพี่
ฉันไม่ไป
กลับไปกับพี่ดูดิสวีนา คืนให้กับเรา
ไม่ได้ค่ะคืนไม่ได้ ทางนี้ก็รัก
ตัวมัน
จากเลยทางน้อยคู่ไม้ คู่กัน ต่างมาแย่งชิงตัวฉัน ต้องยืนอกสั่นขวัญเส
กระหม่อมฉันีคืนให้ไม่ได้จริงๆพี่ยะค่ะ
ย ทางน้อง
สวีนา
ก็จ้องทางนี้ก็จ้อง
จะคืนหรือไม่คืน
จำเป็นเราต้องตัดใจ
ลูกทิพย์
จะเลือกเขา หรือเลือกใคร
กลับไปกับพี่เดี๋ยวนี้
จำเป็นต้องไกล ต้องเคลียร์ พี่บิ๊กพี่แบงค์แย่งน้องเพลกันนะ
ไม่เวลาความ
เดี๋ยวให้พ่อ มนรักมาเคลียร์
ตายแล้ว
ไม่คืนใช่ไหมอัศวินนะ
ไม่เอาไม่อยู่
และแล้วการต่อสู้ที่ได้เกิดขึ้นครับท่านผู้ชมที่เคารพ เอาเฮ้ หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับค่ำคืนนี้ ความดีนะมอบให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อคณะกรรมการแม่ครัวและท่านผู้ชม ได้โปรด ยืนทำความเคารพ